นะครับเมื่อกี้คุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยพูดถึงเรื่องว่า ต้องดูว่าศาลฎีกานักการเมืองเนี่ยจะรับคำฟ้องหรือไม่นะครับกรณีที่มีคนไปยื่นก็คือคุณชาญชัย อิสระเสนารักษ์เนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับสำนักข่าวอิสราได้รายงานบอกว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นัดฟังคำสั่ง กรณีนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสประชาธิปัตย์ยื่นคำร้อง ขอให้ศาลดำเนินการไต่สวนและออกหมายจับนายทักษิณชินวัตร มาขังไว้ตามหมายของศาลเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ถูกจำคุกตามคำพิพากษา และถูกส่งตัวไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจโดยมิชอบ ซึ่งนายชาญชัยในฐานะผู้ยื่นคำร้องได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวอิสรานะครับบอกว่าศาลนัดฟังคำสั่งคำร้องในคดีทักษิณนอนพักรักษาตัวชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ โดยศาลอ่านคำสั่งว่า คดีอยู่ในระหว่างการพิจารณาดำเนินการจึงให้เลื่อนฟังคำสั่ง และเมื่อมีคำสั่งเพิ่มเติมแล้วศาลจะแจ้ง ให้ผู้ร้องมาฟังคำสั่งเพิ่มเติมในภายหลังโดยไม่ได้ระบุว่าจะมีคำสั่งในวันใด และยังห้ามไม่ให้ผู้ร้องเผยแพร่หรือถ่ายภาพคำร้องใดๆเพราะอยู่ระหว่างการพิจารณาคดี นะครับอันนี้เป็นสาระที่คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์นะครับซึ่งเป็นผู้ร้องเนี่ยให้สัมภาษณ์กับ สำนักข่าวอิสรานะครับอันนี้ คำให้สัมภาษณ์นี้เนี่ยนะครับหรือคำสั่งของศาลนี้เนี่ยหนึ่งก็คือศาลเองยังไม่ได้ยกคำร้อง นะแต่ว่า ใช้เวลาในการพิจารณานะซึ่ง รวมถึงการบอกว่าห้ามเผยแพร่คำร้องเนี่ยนะเพราะยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาเนี่ยก็มีการตีความกันไปจากหลายคนนะครับหนึ่งในนั้นคือสวสมชายแสวงการ นะครับสวสมชายแสวงการเนี่ยออกมา อธิบายความหรือออกมาตีความในมุมที่เป็นบวกนะ โดยโพสต์ Facebook นะครับ บอกว่า สัญญาณบวกนะสวสมชายใช้คำว่าสัญญาณบวก คดีชั้น 14 ได้ไปต่อ ศาลฎีกานักการเมืองเลื่อนฟังคำสั่ง ห้ามแพร่คำร้องระหว่างพิจารณาคดี ต่างจากเดิมที่ยกทั้งสองคำร้อง วันนี้ศาลไม่ได้ยกคำร้องเพราะมีประเด็นต้องพิจารณาคดี และคุณสมชายบอกว่าผมมองการเลื่อนสั่งผลเป็นบวก นะแฮชแท็กยืนหยัดรักษาหลักนิติรัฐนิติธรรมนะ คือคุณสมชายมองว่าที่ผ่านมาที่คุณชาญชัยไปร้องเนี่ย ถูกยกคำร้องทั้งหมดเลย นะแต่รอบนี้เนี่ย ศาลยังไม่ได้ยกคำร้อง เพราะเหมือนกับมีประเด็นต้องพิจารณา นะ ก็เลยแกก็เลยมองว่า การเลื่อนคำสั่งครั้งนี้มองในเชิงบวกนะ และไอ้เรื่องการที่ศาลห้ามเผยแพร่คำร้องเนี่ย เพราะว่าอยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีคือห้ามผู้ร้องห้ามคุณชาญชัยเนี่ยมีคนอธิบายแบบนี้นะเป็นความเห็นนะว่า อันนี้ศาลต้องการที่จะให้การพิจารณาเนี่ยเป็นความลับไม่ให้เขาเกรงว่าข้อมูลหลุดรั่วไปเนี่ยเดี๋ยว จะมีการไปวิพากษ์วิจารณ์อย่างงู้นอย่างนี้แล้วเกิดมีการไปวิ่งเต้นอะไรกันประมาณอย่างนั้นนะครับก็ต้องรอว่าศาลท่านจะว่าอย่างไรต่อไปนะครับซึ่งคุณชาญชัยก็บอกศาลก็ไม่ได้นัดว่าจะต้องไปฟังกันวันไหนยังไงรอศาลอย่างเดียวศาลจะแจ้งมานะครับจะให้ไปฟังเมื่อไหร่นะ แต่ถ้าเทียบกับครั้งอดีตเนี่ยคุณสมชายถือว่า
ค่ะ
แตกต่างจากเดิมมากเลยนะเพราะศาลยังไม่ยกคำร้อง
อืมค่ะ อันนั้นเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณทักษิณเองนะคะแต่ว่าในระหว่างนั้นตัวคุณทักษิณเองก็ไปฟ้องคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันนะมันมีอยู่คดีหนึ่งที่คุณทักษิณเนี่ยไปฟ้อง คนจังหวัดกระบี่ นามสมมุติว่าคุณโอมนะคะ ไปฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทเพราะว่าคุณโอมเนี่ยไปโพสต์ข้อความ กรณีชั้น14เนี่ยแหละ แล้วก็ บอกว่าในข้อความเราบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยป่วยทิพย์ไม่ได้ป่วยจริง นะคะแล้วเนี่ยคุณทักษิณก็เลยฟ้องหมิ่นประมาท คุณโอมนะคะโดยอัยการเนี่ยสั่งฟ้องเรียบร้อยแล้วนะคะในคดีนี้นะแล้วก็เตรียมที่จะนำตัวคุณโอมเนี่ยไปฟ้องต่อศาลคือกระบวนการเนี่ยเดินหน้าไปเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่า อย่างที่เรา เล่าให้ฟังแต่ตอนต้นรายการนะคะคดีนี้เป็นคดีที่คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอาสาเป็นทนายความรับว่าความให้กับคุณโอมเพราะว่าคุณโอมเนี่ยเป็นคนธรรมดาธรรมดาเลยไม่มีตังค์ด้วย แล้วก็ได้ขอโฉนดที่ดินภรรยาที่จังหวัดพัทลุงเพื่อใช้ในการประกันตัวคุณโอมคือเรียกว่าทุ่มสุดตัวในการช่วยเหลือคุณโอมในครั้งนี้ โดยแนวทางในการต่อสู้คดีนะคะเมื่อคดีเข้าสู่การพิจารณาของศาลแล้ว คุณนิพิฏฐ์จะขอหมายเรียกอธิบดีกรมราชทัณฑ์คุณหมอและพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจที่ทำการรักษาคุณทักษิณมาเบิกความให้หมดทุกคนเลยค่ะแล้วถ้าไม่มาเนี่ยจะขออำนาจศาลออกหมายจับทุกคนรวมทั้งขอหลักฐานเวชระเบียนโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็เรียกตัวคุณทักษิณมาขึ้นศาลด้วยอันนี้แนวทางการต่อสู้คดีนะคะเพราะว่า เขาฟ้องหมิ่นประมาทเพราะเขาระบุว่าคุณทักษิณเนี่ยป่วยทิพย์เพราะฉะนั้นคุณนิพิฏฐ์บอกว่าถ้าอย่างนั้นต้องมายืนยันว่าตกลงแล้วป่วยจริงๆหรือเปล่า ก็จะใช้ขั้นตอนนี้ต่อมา 19 มกราคมค่ะคุณนิพิฏฐ์เนี่ยก็นำคุณโอมเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะเพื่อนัดพบอัยการนำตัวไปยื่นฟ้องต่อศาลปรากฏว่า 22 มกราคมอัยการเลื่อนสั่งคดีไปเป็น 25 กุมภาพันธ์เลยค่ะ เลื่อนยาวเลยนะคะ
อืม
ครั้งที่ผ่านมาคุณนิพิษเนี่ยขึ้นว่าความให้กับคุณโอมหลายครั้งเสียค่าตั๋วเครื่องบินแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆนับแสนบาท ทีนี้มันมีข้อมูลที่น่าสนใจค่ะ ว่ามันมีรายการลับลวงพรางทาง 100.5 เมกะเฮิรตซ์ของอสมท มีคุณพี่เด้งบุญระดมจิตดอนเป็นผู้ดำเนินรายการ แล้วก็พูดในรายการบอกว่าเนี่ยในคำบรรยายฟ้องเนี่ย คำบรรยายฟ้องที่คุณทักษิณฟ้องคุณโอมในข้อหาหมิ่นประมาทเนี่ยนะคะ ในคำบรรยายฟ้องบอกว่าช่วงที่คุณทักษิณอยู่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจคุณทักษิณไถโทรศัพท์มือถือแล้วก็เจอข้อความ แล้วก็เลยกล่าวหาเจอข้อความและการกล่าวหาจากคุณโอมว่าหมิ่นประมาทว่าคุณทักษิณป่วยทิพย์ไม่ได้ป่วยจริงอันนี้ประโยคนี้ คุณนิพิษได้ยินแบบนี้ปุ๊บก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า คุณทักษิณเป็นนักโทษมีโทรศัพท์มือถือมาไถได้ยังไง1นะ1เป็นนักโทษแล้วมีมือถือได้ยังไง2คุณทักษิณเป็นผู้ป่วยวิกฤต แล้วผู้ป่วยวิกฤตจะมาไถมือถือได้ไงอะ
อา
และที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการอ้างมาตลอดว่าคุณทักษิณเป็นผู้ป่วยวิกฤตนอนโรงพยาบาล180วันโดยที่ไม่กลับไปรับโทษที่เรือนจำและถ้าวิกฤตขนาดนั้นจริงๆอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจถึง6เดือน จะมีแรงมาไถมือถือจนกระทั่งไปฟ้องคุณโอมได้ยังไง นี่แหละจึงเป็นสิ่งที่คุณนิพิษบอกว่าการเขียนคำบรรยายฟ้องในครั้งนี้เป็นหลักฐานชัดเจนค่ะที่กำลังมัดตัวคุณทักษิณซึ่งข้าราชการกรมราชทัณฑ์ทั้งผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพอธิบดีราชทัณฑ์แล้วก็คุณทวีสอดส่องจะต้องตอบคำถามทั้งหมดว่าคุณทักษิณมีสิทธิ์อะไรเหนือนักโทษคนอื่น
อืม
ที่ใช้โทรศัพท์มือถือได้แถมป่วยวิกฤตยังไงหรอถึงใช้มือถือได้จึงมีข่าวว่าคดีนี้คุณทักษิณอาจจะถอนฟ้องคดีนี้ก็ได้ค่ะ ทั้งที่อัยการสั่งฟ้องไปแล้วแต่คุณนิพิษทนายความยืนยันว่าไม่ถอนฟ้องและจะขอเดินหน้าคดีต่อซึ่งคำพิพากษาของศาลจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าคุณทักษิณป่วยจริงหรือไม่และก็สามารถที่จะนำมาใช้ประกอบคำร้องที่มีผู้ร้องไปยังปปช.ในกรณีชั้น 14 ก่อนหน้านี้ได้ คุณนิพิษก็เห็นว่ากรณีที่ก่อนหน้านี้โรงพยาบาลตำรวจไม่ยอมส่งเวชระเบียนให้กับคุณทักษิณให้กับปปช.เนี่ยจริงๆแล้วปปช.มีอำนาจที่จะสั่งให้ปฏิบัติตามได้นะคะและถ้าไม่ปฏิบัติตามมีโทษถึงจำคุกได้แต่ปปช.ไม่ทำไม่รู้ว่าเพราะอะไร อันนี้
อืมนะ
ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจทีเดียวนะกับเรื่องนี้นะ
เออนี่ เห็นแล้วนะนี่อยากจะร้องเพลงนี้เลยนะ ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง <chuckles> เพราะว่า คือมันเหมือนกับเรื่องไม่เป็นเรื่องอะที่ คือเข้าใจเปล่าคนมีอำนาจบางทีแบบ อะไรมันก็ดูเฮ้ยมึงใครวะอะไรอย่างเงี้ยนะขวางหูขวางตาไปหมดอะอยากจะจัดการไปหมดเพราะแค่บอกว่าป่วยทิพย์เนี่ยนะถ้าจะฟ้องจริงๆนะ โอ้โฮผมว่าคุกไม่พอใส่คนพูดคำว่าป่วยทิพย์นะ เออ
<laughs>
อ้าวใช่ไหม
เขาพูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองถูกไหม
เขาพูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยนะเขาพูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยแล้วคุณโอมเนี่ยก็เอาจริงๆเนี่ยเราก็ไม่รู้จักมาก่อนนะเขาเป็นใครนะจนคุณนิพิฏเนี่ยออกมาเปิดเผยเรื่องเนี่ยนะ
<laughs>
เออแล้วไปทำไมนึกยังไงไปฟ้องเขาก็เลยกลายเป็นจุดที่คุณนิพิฏเนี่ยอย่างที่ผมบอกแกเป็นนักกฎหมายสายตาเหี่ยวคือนักกฎหมายเก่งๆเนี่ย เขาจะเห็นเขาจะดูปุ๊บเขาจะเห็นช่องสู้ แต่คุณนิพิฏเนี่ยไม่ได้สู้เพื่อคุณโอมอย่างเดียวนะ คุณนิพิฏตามติดเรื่องชั้น14มาพอเห็นแบบนี้ปุ๊บ เข้าทางเลยเดี๋ยวฉันจัดการให้โอมนะเออไอ้เวชระเบียนขอยากนักใช่ไหม
แล้ว
นะขออำนาจศาลเลยขอเวชระเบียนนี้โรงพยาบาลตำรวจกล้าขัดคำสั่งศาลเหรอ แพทย์โรงพยาบาลตำรวจที่รักษา
แล้วการ
นายทักษิณ ก็ต้องขออำนาจศาลให้มาเป็นพยาน ให้มาถูกคุณนิพิฏเนี่ยซักในฐานะพยานจำเลย นานาจำเลย นะ ซักพยานโจทก์อย่างเงี้ย มันกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเลยเพราะว่า เออนะ คือจะไปบอกว่ายังไงอ๋อไอ้ที่คุณนันทิยาบอกอ้าวเป็นนักโทษ ไปมีโทรศัพท์มือถือได้ไงก็อาจจะ ทนายความก็อาจจะบอกอะไรอะ เราใช้โทรศัพท์ทิพย์ นะ เออ
หือ แปลว่าอะไรใช้โทรศัพท์ทิพย์
ใช้โทรศัพท์ทิพย์ ไม่ต้องมีโทรศัพท์จริงๆก็ได้หรอกก็จึ๊บๆๆเองแล้วป่วยวิกฤตอะ ไปนั่งไถโทรศัพท์ได้ไงก็ไถทิพย์ ว่าไป
หือ
นะ <laughs>
ไม่แล้วตลกก็คือ
เนี่ย มันจึง
ในคำฟ้องอะทนายต้องเป็นคนเขียนให้ถูกไหมคะ
ถูก
แปลว่าทนายไม่รอบคอบเหรอถึงได้
อา
ทนายแบบอาจจะไม่ทันคิดหรือเปล่าก็เลยไปเขียนคำฟ้องว่าคุณทักษิณไถโทรศัพท์มือถือแล้วเจอข้อความนี้อะมันก็เลยโป๊ะแตกเลย
อา หรือทนายอาจจะฟังจาก อะไรอะฟังจากโจทก์ฟังจากนายทักษิณว่าเออเนี่ยนะต้นเรื่องมันเป็นอย่างงี้นะแล้วไปเขียนเอา
อ๋อ
อาใช่ไหม
ผมไถแล้วผมก็เจอทนายความก็เลยเอาไปเขียน
เออเนี่ยนะผมเนี่ยผมไถไอ้ห่าเนี่ยมาเขียนด่าผมว่าป่วยทิพย์ป่วยทิพย์อย่างเงี้ยนะ
แต่ก็ลืมไปอย่างเงี้ย
ทนายก็ พาซื่ออะไรแบบนี้นะ ก็อาจจะเหมือนลูกสาวที่ก็คงมีคนแนะนำเรื่องการแต่งตัวเรื่องเสื้อผ้าอะไรอย่างงั้นแหละ
<chuckles>
นะ เออแต่ก็แนะนำไปก็เธอมีหน้าที่แนะนำแต่ฉันตัดสินใจเอง จะใส่ชุดไหน เหมือนกันอันนี้เหมือนกันนะอันนี้คือเลยกลายเป็นได้ไม่คุ้มเสีย ถูกไหม
อืม
ชนะถามว่าชนะโอมแล้วได้อะไร
อืม อืม
ชนะโอมแล้วนะอาจจะคิดว่าเพื่อที่จะเบรกไม่ให้ใครว่าป่วยทิพย์ใช่ไหมเพราะว่าถ้าสมมตินะเกิดศาลมีคำพิพากษาว่าผิดจริงนายโอมเนี่ยผิดจริงนะโอเคอาจจะรอลงอาญาอะไรเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นคนอื่นห้ามพูดคำว่าป่วยทิพย์นะเพราะมีบรรทัดฐานแล้ว คาดหวังแบบนี้หรือเปล่า
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เออ
แต่แนวทางการสู้คดีอะมันจะกลายเป็นการมัดตัวแล้วก็เป็น นะทำให้มันแน่นมากขึ้นไปอีกแล้วคุณนิพิฏฐ์ก็ยังบอกว่าจะถอนเหรอไม่ถอนไม่ถอน
ใช่ เออนี่เป็นอีกคดีหนึ่งนะที่โจทก์อยากถอนแต่จำเลยไม่ยอมให้ถอนนะเขามีแต่จำเลยอยากให้โจทก์ถอนนะเออเรานี่ก็อยากให้โจทก์ถอน
ไม่ยอมไม่ถอน <chuckles>
แทบแย่แล้วเนี่ยนะ เออ
เออ
นะเหมือนคดี เมเดย์จำได้ไหม
ค่ะ
เมเดย์ที่พรรคอนาคตใหม่เนี่ยเขาฟ้องคุณพี่บุญเกื้อซึ่งขออนุญาตเอ่ยนามท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะ คุณพี่บุญเกื้อเนี่ย ก็เป็นจำเลยก็เป็นคดีคล้ายๆกันแบบนี้แหละนะโจทก์ก็ไม่ค่อยไปศาลโจทก์ก็เดี๋ยวบ้านหมุนเดี๋ยวอย่างงู้นอย่างงี้นะเออจำเลยไปทุกนัดเลย นะ จำเลยที่พร้อมสู้มากเลยโจทก์เนี่ย เอาไปเอามานะก๊องแก๊งก๊องแก๊ง เพราะว่าถ้าไปสู้กันปุ๊บหลักฐานทั้งหมดมันต้องถูกเอามากาง นะอันนี้เหมือนกัน
อืม
นะแต่อันเนี้ยหนักกว่า นะครับอืม
ค่ะ อะ
อา
ก็ เป็นความคืบหน้านะคะในคดีของคุณทักษิณนะคะเอาไปเรื่องอื่นกันต่อนะคะไปเรื่องอื่นกันต่อ
อา